ครับ วันนี้บอลประชานิมิตก็เรียกว่าใส่เอี้ยมสีขาวเลยครับสภาพ เรียกว่าชุดการแข่งขันวันนี้ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับผู้เล่นหลายๆคนก็ใส่มาคนละสีครับ ก็เลยใส่เอี้ยมให้ครับวันนี้เจอกับสีแดงของมะนาวหวานครับ เป็นทางด้านบอลประชานิมิตได้เขียนลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ เอาละครับมาดูครับเกมในครึ่งเวลาแรกกำลังจะเริ่มครับ มะนาวหวานเกมที่แล้วเนี่ยได้แค่1แต้มครับ เสมอมาครับส่วนบอลประชานิมิตนี่เกมที่แล้วก็เรียกว่าแพ้มาครับ เจอกันนี่น่าจะเป็นเรียกว่ามวยถูกคู่แล้วครับคู่นี้ครับ แต่ไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกีฬาฟุตบอลในบางที จะไปวัดแต่ความพร้อมเรื่องตัวผู้เล่นวัดแต่ความสามารถนักเตะอย่างเดียวไม่ได้ครับบางที ต้องวัดที่ฝีมือในการเตะด้วยแล้วก็บางทีมีโชคเข้ามาช่วยครับ ให้ตรงกลางมาสวยครับมะนาวหวานลูกนี้ทันหรือเปล่าก็ต้องขวาครับ แหมสนามมันค่อนข้างจะลื่นครับวันนี้จังหวะเบรกเนี่ยอาจจะล้อฟรีกันได้ครับโอ้โหดูครับแม่ว่าละคู่นี่ตัวถลำออกไปเลยครับออฟ กระดกโอ้โหเพื่อนเล่นยากเลยครับเอาแต่โป่งไม่ดีครับจังหวะนี้ ไปทิ้งขึ้นมาครับโอ้โหแล้วไปกระแทกกันลูกนี้ เปิดยับมาลูกนี้ตูแล้วบอลไปทางนี้เจอกับออฟครับ แล้วล้มไปผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ แม่ดูครับโอ้โหแม่ช่างแอร์ในตำนานครับ จังหวะนี้นี่สปิริตนักกีฬาครับเตะทิ้งให้เลยครับ
สปิริตช่างแอร์
สปิริตช่างแอร์ล้วนๆครับ
บอลมันร้องเลยมีเครื่องกับเอ็มแบง
มะนาวหวานในเกมที่แล้วเสมอกับไบเกิลมา 1-1 ครับ ส่วนทางด้าน วอประชานิมิตในเกมที่แล้วเจอกับมิดฟิลด์ครับก็แพ้มาครับ เตะทิ้งออกไปก่อนครับ <laughs> ยังได้เป็นลูกทุ่มในด้านขวาครับของมะนาวหวานครับ
เข้าล่างเลยนะ ถ้าชาร์จไม่เข้าแปลว่าขั้วชาร์จ ของถ่าน ของตัวถ่าน
บังแล้วยิงเอ้าโอ้โหไม่ได้ครับมะนาวหวาน โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ครับชวดโอกาสขึ้นนำครับได้ยิงจัดๆเลยครับในกรอบเขตโทษ พลิกขวาแล้วยิงซ้ายตรงนี้แม่เกือบได้ประตูครับ
ยิงอัดเสาแล้ว
หน้าประตูเคลียร์ครับออฟ ซ้ายโอ้โหแล้วใส่ฟุตซอลมาเล่นด้วยต้องระวังครับ ก่อนหน้าทำการแข่งขันเนี่ยสภาพสนามก็มีฝนตกลงมาด้วยครับ จังหวะการวิ่งการ control เนี่ยอาจจะลื่นนะครับ ไปอาจครับลูกนี้ได้เป็นลูกพุ่มครับทางด้านขวามือครับ ให้มาลูกนี้เอ้าจับไปทางด้านวอลครับได้อยู่โอ้โหแล้วสุดท้ายครับเสียครับ เปิดทะลุขึ้นไปข้างหน้าโอ้โหลูกนี้ก็ลึกเข้าถึงผู้รักษาประตูเลยครับ ทิ้งยาวยาวโด่งโด่งมาลูกนี้เก็บได้ครับทางด้านขวาจะแตะไปเองผมเข้ากลางไม่ผ่านนะออฟโอ้โห นี่หนุ่มผมยาวครับแม่ยืนคนเดียวนี่กองหลังนี่ไว้ใจได้เลยครับ ไปแล้วออฟให้เป็นด้านซ้ายครับ
ตัดทางลูกนี้โอ้โห3คนไม่ผ่านครับออฟดักกลับมาได้ครับตูครับจะแหวกลูกนี้ เอ้าแล้วตูผู้สาวตูออกมาบังครับแล้วต้องเตะทิ้งครับ พุ่งไกลมาเลยครับแล้วมองลูกนี้เบาเกินไปครับโอ้โหเชษครับ เล่นเร็วมาเลยครับโอ้โหวอประชาธิมิตรจะเล่นเร็วนี่ให้บอลเพื่อนไม่แม่นเลยครับ จังหวะแบบนี้นี่ให้บอลกันไม่แม่นนี่ก็เสียกันเองครับ โกคิกขึ้นมาครับหมอประชานิมิตร ดูครับโกคิกนี่สาดยาวเลยครับ กระดกมาตรงกลางลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านมะนาวหวานก็เอาแต่ยังไปเก็บมาได้ครับหมอประชานิมิตร เสียบอลแล้วครับเชษเอาแล้วครับตรงกลางดักกลับมาได้ครับ โอ้โหจ่ายไม่ดีเราลูกนี้เข้าซ้ายโอ้โห จังหวะนี้ไม่ยอมยิงครับโอ้ดูครับเตะทิ้งออกไปก่อนครับทางด้านบอลประชานิมิตรครับ ยังได้ไปลุกขึ้นมาทางซ้ายครับทุ่มย้อนกลับมาใหม่ครับตั้งกันใหม่ครับมะนาวหวานออฟ เปิดยาวกลับมาลูกนี้เช็ดถึงหรือเปล่าแหมถึงจะออกข้างไปแล้วครับ จะเล่นเร็วดูครับไม่มีคนมารับบอลได้อีกครับบอลประชานิมิตร เชษกระจกจะให้สุดเนี่ย ยังไม่แม่นครับ รับเข้าซองครับ แล้วทุ่มไกลมาเลยครับทางขวาครับ แหมแทงเข่าทิ้งออกไปก่อนครับจังหวะนี้ ยัดตรงกลางครับ เบิร์นลูกนี้เอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหดูครับยังได้ครับเชษ เอาแล้วไปคืนไม่ดีจังหวะนี้หลุดมา3 คนเปิดจัดลูกนี้ฉลับ บอลยังได้อยู่ครับมะนาวหวานโอ้โห แม่เมื่อกี้ไปจ่ายบอลติดนี่เกือบแล้วครับออฟ ออกข้างไปเองครับ ทุ่มเร็วมาเลยครับจังหวะนี้ดูครับถูกขีดกันอยู่ ยังไปแง่มาได้ครับแล้วจะสวนกลับครับ ดีดศูนย์เอาแล้วก็ทางซ้ายถึงด้วยครับ สวนกลับมาครับมะนาวหวานจับแรกไม่ค่อยดีดูครับตะกุกตะกักอยู่แล้วทำหลุดออกข้างไปเองซะอีกครับแม่ จังหวะสวนกลับนี่ยังให้บอลกันไม่ค่อยแม่นครับสำหรับทางด้านมะนาวหวานครับ โอ้แล้วเก็บลูกนี้เอาแล้วครับ หลายวันยิงลูกนี้เตะแป๊กจังหวะ2-0ไม่ได้ครับแล้วดูสวนกลับครับ ให้ทางขวาครับ ไป แล้วทิ้งยาวออกมาขวาสุดครับวอประชานิมิตเปิดยัดลูกนี้ตรงกลางมีสองครับนก ให้เราไปลูกนี้ถึงหรือเปล่าไม่ผ่านครับโดนเตะทิ้งออกหลังไปเลยครับ เป็นเตะมุมในด้านซ้ายครับของวอประชานิมิตครับ แล้วผู้ตัดสินดูเหมือนจะเดินมาเตือนครับ เอาแล้วครับเตะมุมทางซ้ายครับเปิดไปเสาไกลเอ้ารับบอลตกมาลูกนี้ หันหลังให้ตัวยิงแล้วไม่ผ่านออฟครับโอ้โหยังติดเซฟครับ ยังดูครับช่วยบล็อกกันได้ดีครับออฟเอาแล้วดูสวนกลับ4คนมะนาวหวานให้ทางขวาสวยครับหลุดมาตรงกลาง2คนโอ้มันยิงเองครับดูครับ ตรงกลางนี่วิ่งมา2คนครับไม่ให้ครับโอ้จังหวะนี้ตัดสินใจยิงครับ ตรงกลางนี่รออยู่แล้ว2คนครับโอ้ดูครับลูกนี้ อาจจะใจแคบไปหน่อยครับ บางอยู่ดูครับ โอ้แล้วไม่ได้เลยครับ เปิดยาวทิ้งขึ้นมายังได้ครับออฟส่งเอาแล้วลูกนี้ดูครับถูกขีดกันอยู่เตะทิ้งมา จังหวะสองครับไม่มีใครครับบอลลึกเข้าซองครับ เล่นสั้นเลยครับออฟ เปิดยัดออกมาทางซ้ายครับ เชษแม่จังหวะนี้เปิดติดยังได้ลูกทุ่มอีกทีครับทางด้านซ้ายครับของมะนาวหวาน ให้ตามช่องมาสวยครับ เปิดยาวมาแล้วแม่ยังไม่ผ่านนกครับเตะทิ้งได้ครับจังหวะสุดท้าย ยังเป็นลูกทุ่มในด้านขวาครับ แล้วเหมือนจะมีการขอเปลี่ยนตัวเลยครับโอ้โหดูครับ เอาแล้วครับเปลี่ยนตัวคนแรกของมะนาวหวานครับ ถูกไก่มาแล้วโป่งลูกนี้ยิงแล้วโอ้โหชนเสาครับซ้ำอีกทีก็ไม่ผ่านตัวบล็อกครับโอ้โห
สองเสาแล้ว
แม่นี่ลงมาครับดูครับได้บอลแรกก่อนเลยครับจังหวะนี้ครับเมื่อสักครู่ บอลไปชนเสาครับโอ้โหเกือบได้ประตูขึ้นนำนะมะนาวหวานเกมตอนนี้ผ่านครึ่งทางแล้วครับ จะไปดึงหลอกลูกนี้ไม่ผ่านครับเชษยังได้ลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับ ออฟกระชากตรงกลางมาลูกนี้เราให้ทางซ้ายครับเชษ 1-2 สวยครับ แล้วไหลทีตรงกลางถึงหรือเปล่าเอ้าออฟ แรงๆจริงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ บอลมันตกตรงหน้าศูนย์เลยครับโอ้โหลูกนี้ใส่สกอร์ไปเลยครับโอ้โหตะข่ายโล่งๆครับ ผู้จังหวะยิงเนี่ยไปติดเซฟด้วยครับของวอประชานิมิตครับมาผู้สาตัวปัดได้ปลายมือแล้วบอลเนี่ยเหมือนจะไม่ข้ามเส้นครับดูครับ แต่ยังมีตัววิ่งมาซ้ำครับแม่อยู่ตรงนั้นเลยครับทางด้านศูนย์ครับซัดลูกนี้เข้าไปเรียบร้อยครับ เอาละครับประตูแรกของเกมเป็นมะนาวหวานครับขึ้นนำแล้วครับ 1-0 0โอ้โหปั๊มกันลูกนี้ แล้วลงไปนอนเล่นครับแม่ผู้ตัดสินก็ดูครับ จังหวะนี้ลงไปนอนหนีบบอลไว้เลยครับสำหรับทางด้านวอประชานิมิตรครับ เอาแล้วก็ฟรีคิกของมะนาวหวานอีกแล้วครับ มาดูครับเซตพีซ จะเป็นใครครับซ้ายหรือขวาครับ กำแพง3คนครับ เชษยิงเบาครับลูกนี้ติดบล็อก แล้วจังหวะนี้ยังไม่ออกครับคืนมา เปิดจะลึกเกินไปครับ แต่ว่าจะเล่นเร็วก็ไม่รู้จะให้ใครครับผู้สาตู ไปยาวขึ้นมาเลยครับ ออฟโมงทิ้งจังหวะ2เก็บ บอลไม่ติดเท้าครับ ผิวหลบ1หลบ2สวยครับแล้วฝากมาทางขวาครับเชษ ดึงแล้วให้ลูกนี้ไม่ดีครับเอ้าแล้วไปจับบอลยาวอีกครับ2คนล็อกอีกทีแล้วเน่งๆเรียบร้อยเลยครับโอ้โหศูนย์อีกแล้วครับ คนเดียว2ประตูแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับศูนย์นี่ต้องบอกว่าถ้าตามกฎกติกาวันนี้เรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอยู่ครับคนที่ทำแฮตทริกได้ครับ แจกสนับแข้งครับโอ้โหเอาแล้วครับศูนย์นี่มีโอกาสแล้วครับทำ2ประตูยังไม่หมดครึ่งแรกด้วยครับ เอาแล้วครับศูนย์ท่านอีกประตูหนึ่งครับ จะได้สนับแข้งกลับบ้านแล้วครับโอ้โห ตอนนี้ยังไม่มีใครทำได้เลยครับพอมีกิจกรรมมานี่หลายๆคนที่เคยทำแฮตทริกได้ในตอนนี้ไม่มีใครทำได้เลยครับกลายเป็นว่าเหมือนเป็นกดดันด้วยครับ ว่าจะต้องยิงให้ได้นี่กลายเป็นยิงไม่ได้ครับต้องเล่นตามธรรมชาติเลยครับ ให้ทางซ้ายมาจับไม่อยู่ครับศูนย์ เปลี่ยนตัวไปอีกคนหนึ่งครับจังหวะก่อนหน้านี้ครับของมะนาวหวาน ขนาดเส้นไม่ดีครับศูนย์ดักได้แต่ว่าจังหวะนี้ในวงล้อมเลยครับสองคนดักกันมาครับบอลประชันมิตร จับแล้วเช็ดมาทางซ้ายครับนกศูนย์อีกที ตรงกลางไม่ผ่านครับ จังหวะนี้ก็เก็บบอลลงไม่ได้ครับ ทุ่มไกลมาไม่ผ่านครับ ยังได้อยู่ครับบอลประชานิมิตรกระดกมานกทางซ้ายแล้วยิงโอ้โห ลูกนี้ยังไม่ตรงกรอบเลยครับจังหวะสุดท้ายครับได้จบเหมือนกันครับของวอลประชานิมิตร ยิงประตูได้ค่อนข้างน้อยครับพวกเขายังมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์อยู่ครับสำหรับวอลประชานิมิตรครับ ตั้งเตะมาเล่นสั้นครับมะนาวหวาน เชษชี้ให้เพื่อนไปเก็บบอลครับ ยังแย่มาสวยก็ตรงกลางครับมะนาวหวานแทงตอนรู้ช่องมาสูงจับให้เพื่อนแล้วแหวกลูกนี้สองคนมาซ้อนแล้วเตะทิ้งได้ครับ พักด้วยศีรษะดีด้วยครับของวอประชานิมิตรแต่ว่าจังหวะนี้ยังไงครับยังไม่ออกด้วยครับปั๊มที่บอล เอาเลยครับท้องกลับมานก ทะลุเข้าในแล้วฝาครับ ปามกันยังได้อยู่ครับนกจ่ายไม่ผ่านแล้วดูเกมสวยครับ ทางซ้ายนี่มีครับเลื่อนออกมาครับทางซ้ายครับ ดึงจะหลบลูกนี้ยังไงครับไปต่อ ไหลแล้วแม่จะทำชิ่งกันนี้เล่นยากเลยครับดูเกมสวนกลับของวอประชานิมิตรแล้วไปกระแทกลูกนี้ครับศูนย์ ฟาวเลยครับจังหวะนี้ครับแม่ไปกระแทกด้านหลังครับ มาจากด้านหลังครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินก็อยู่ตรงนั้นครับ ให้เป็นฟรีคิกทันทีครับกับทางด้านบอลประชานิมิตรครับจากแดนตัวเองขึ้นมาครับ เปิดยาวมาเลยครับแหมออฟก็ยังหม่งทิ้งออกไปได้ครับ ถือว่าออฟนี่ลูกกลางอากาศนี่ไม่เป็นรองใครอยู่แล้วครับรูปร่างสูงใหญ่ครับ เล่นลูกกลางอากาศได้ดีครับ กระดกกลับมาครับบอลประชานิมิตร เราดูสวนกลับครับศูนย์ให้บอลเอาติดแล้วลูกนี้ไปโดนแขนตัวเองอีกครับโอ้โห บอลเหมือนจะเป็นใจอยู่แล้วครับแต่ว่ามาโดนแขนตัวเองครับแล้วเปลี่ยนตัวครับเอาศูนย์ออกเลยครับเอาเฮียก้าวลงมาครับ เฮียก้าวเกมที่แล้วนี่น่าจะทำประตูได้ครับแม่ว่า ทำไม่ได้ก็เลยไม่ชนะครับเกมที่แล้วเสมอมาครับเดี๋ยวดูเกมนี้จะทำได้หรือเปล่าครับถอดศูนย์ออกไปแล้วครับ เอาแล้วครับเฮียก้าวลงมาก็ยืนหน้าแล้วครับตามตำแหน่งเลยครับเปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่งครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ล็อกสวยมากครับทางซ้ายแล้วให้มาเยก้าวดับเบิลลูกนี้โอ้โห คนเดียวก็ยังเตะทิ้งได้ครับจังหวะนี้ถ้าเตะทิ้งไม่ได้ สามคนเลยครับของมะนาวหวานครับ เตะมุมทางด้านซ้ายครับมะนาวหวาน เล่นสั้นเลยครับเข้าขวาแล้วยิงยัดมาเอ้าแล้วดูครับไปติดพวกเดียวกันเองครับจังหวะสอง บางครับ เอาแล้วจังหวะนี้ยิงเลยครับไปตรงกรอบโอ้โหวอประชานิมิตร เรียกว่าเพื่อนไม่มีครับข้างหน้าครับตัดสินใจยิงเองเลยครับไหนๆบอลก็มาเข้าทางแล้วครับ พลิกลูกนี้เอายาวครับแล้วดูแต่สวนกลับครับทางขวาครับบอลประชานิมิตรเปิดมาตรงกลางเข้าสองครับลึกเกินไปครับ แล้วเล่นเร็วเลยครับทางซ้ายครับเอาแล้วก็สวนกลับมาครับมะนาวหวานขึ้นมา 4-5 คนครับ ออฟ ไหลเปล่าไหลครับแล้วลูกนี้เน่งๆโอ้แล้วดูครับทำอะไรครับหมูจังหวะนี้ไม่รู้กันครับ โอ้โหยายกานี่เกาหัวเลยครับ น่าจะได้ครับโอ้โหสองคนครับตรงกลางครับ แล้วเหมือนจะขอเปลี่ยนตัวสำหรับบอลประชานิมิตรครับ โอ้โหเมื่อสักครู่ไม่ได้ประตูที่3ครับของทางด้าน มะนาวหวานครับโอ้โหแม่สำคัญครับลูกแบบนี้ มีโอกาสแล้วทำไม่ได้ครับ รับเข้าสองครับ รับเล่นเร็วเลยครับให้ทางซ้ายออกมา โอ้โหจะให้นกจ่ายบอลไม่ดีครับ ลงมาใหม่ครับแม่ยังต้องจูนกันอยู่ครับ เป็นลูกทุ่มครับทางขวาครับเล่นสั้นมาย้อนกลับมาเอาละออฟช้าครับ เปิดติดออกข้างมายังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับ
แม่งตั้งกล้องฝนตกแดด เซ็ง
ฝากเข้ามาตรงกลางครับออฟ เดี๋ยวก้าวเบิ้ลสั้นๆมาลูกนี้ดูครับค่อยๆเซ็ตขึ้นมาครับออฟ เบิ้ลหนาเกินแล้วดูสวนแต่ว่าจ่ายบอลก็ไม่แม่นอีกครับดูครับ สำหรับบอลประชานิมิตรตอนนี้ฝนเริ่มจะตกลงมาอีกแล้วครับก็ต้องระมัดระวังด้วยครับ เอาแล้วแต่งเข้าในมาเปิดแล้วลูกนี้โอ้โหยี่เก้ายังไงครับไม่กล้ายิงครับมาดูครับลูกนี้กลัวผู้สาตูจะถึงเหมือนกันครับ จังหวะมันเรียกว่า50-50ครับโอ้ชักขาหลบดีกว่า ก็ยังไม่ได้ครับมาดูที่3นาทีสุดท้ายแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งแรกครับ กระชากมาสวยครับ ให้ออฟไม่ถึงอีกแล้วดูสวนกลับก็ตัวนี้เน่งๆยิงแล้วโอ้โห ดูครับแม่เสาสองนี่นกวิ่งพยายามจะปีเข้าไปซ้ำครับโอ้โหแต่ว่าบอลเนี่ยมันไม่ถึงครับโอ้โหแต่ยังได้เป็นเตะมุมครับ โอ้นี่เกือบได้ประตูตีไข่แตกครับสำหรับบอลประชานิมิตรเสาสองแทงเน่งๆแต่ว่าไม่ตรงกรอบอีกโอ้โห ดูครับยังไม่ได้ครับ ประตูตีไข่แตกครับตอนนี้ก็เลยยังตามหลังอยู่0-2ครับสำหรับบอลประชานิมิตรครับ โอ้โหมีโอกาส2ครั้งติดๆเลยครับแล้วดูกระชากลูกนี้สวยครับทางซ้ายครับ ยิงฉันหลับแล้วเข้าสองครับ เล่นเร็วมาเลยครับเอาแล้วครับบอลประชานิมิตรทางซ้ายเติมครับนกสปีดมาครับ จับแล้วยาวครับโอ้โหบอลมันลื่นครับ เอาละสวนครับ ให้ออกมาได้ครับออฟเบิ้ลลูกนี้เฮียเก้าโอ้โหไปจับบอลอะไรครับแม่ ไปจับบอลขึ้นหน้าแล้วไปจับบอลกับหลังอีกครับโอ้โห บอลนี่ก็เหมือนจะนึกก็ไม่ถึงเอาแล้วยิงลูกนี้ติดบล็อก จังหวะจะซ้ำไม่ได้ครับ แล้วสวนกลับเอาแล้วก็บอลประชานิมิตร3-1ไหลทางซ้ายครับเลือกมาสวยด้วยแล้วลูกนี้คืนเน่งๆไม่ได้ครับเตะทิ้งมา ออฟเอาแล้วก็สวนกลับมาหวานในช่วงทดเจ็บครับ เฮียเก้าให้ลูกพลิกซ้ายมีขวามีเลือกเลยครับโอ้โห ยิงเองครับ ขึ้นมา3-2บางทีต้องใช้ความได้เปรียบในจำนวนผู้เล่นครับ ก็ยังไม่ได้ครับประตูที่3ครับของมะนาวหวานเฉียดไปเฉียดมามีหลายครั้งแล้วครับ บางทีไม่แน่เหมือนกันครับแบบมีโอกาสเยอะๆแล้วทำไม่ได้สักทีครับ หมดเวลาการแข่งขันไปก่อนครับ